กองทัพอากาศไทย ร่วมกับกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดการฝึกผสม Falcon Strike 2022 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศ และกระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกัน วันที่ 15 สิงหาคม ปี 2565 พลอากาศตรีประภาส สอนใจดี โฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่า กองทัพอากาศร่วมกับกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน จากการฝึกผสมภายใต้รหัสการฝึก Falcon Strike 2022 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี และการปฏิบัติการทางอากาศผสม ตลอดจนเพื่อกระชับความสัมพันธ์ และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความร่วมมือในการรักษาสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ และความสามัคคีให้แก่กำลังพลในทุกระดับให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยกำหนดให้มีการฝึกภาคสนาม ณ กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 14-25 สิงหาคม ปี 2565 สำหรับการฝึกผสม Falcon Strike จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2015 และได้ดำเนินการฝึกมาอย่างต่อเนื่องตามวงรอบ โดยครั้งนี้เป็นการฝึกครั้งที่ 5 ทั้งนี้กองทัพอากาศจัดอากาศยานแบบ Gripen 39 CD Alpha Jet Saab 340 เข้าร่วมการฝึก ส่วนกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดเครื่องบินแบบ J-10CS JH-7AA2 และ KJ-500 เข้าร่วมการฝึก ซึ่งนอกเหนือจากการฝึกด้านการบินแล้ว กองทัพอากาศทั้งสองประเทศยังวางแผนที่จะจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์โดยรอบพื้นที่การฝึกด้วย อย่างไรก็ตาม การฝึก Falcon Strike เป็นหนึ่งในการฝึกของกองทัพอากาศ ร่วมกับกองทัพอากาศมิตรประเทศ จัดขึ้นเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศ และกระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกัน เช่นเดียวกับการฝึก Cove Tiger Air Thermal อีแลงไทเนเซีย Pitchback ไทยบูมเมอแรง และอื่นๆ เรามาฟังความคิดเห็นชาวนานาชาติกันครับว่า พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร ความคิดเห็นแรก เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้รู้ว่าใครจะอยู่ฝ่ายไหนเมื่อเกิดสงคราม ฉันคิดว่าประเทศไทยควรจะยกเลิกการฝึกซ้อมครั้งนี้ อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าไม่ได้อยู่ข้างจีน การเมืองระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และประเทศไทยน่าจะรู้ดี แล้วมีคนมาตอบความคิดเห็นนี้2คน คนแรกแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยก็ฝึกคอบบ้าโกกับประเทศสหรัฐเหมือนกัน ไม่เห็นจำเป็นต้องยกเลิกการฝึกนี้เลย แล้วคนที่สองมาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่ต้องห่วงคนไทยหรอก พวกเขารู้ดีว่าใครเป็นคนที่ทำให้โลกนั้นปั่นป่วน ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยอยู่ทั้งสองข้าง ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับพม่า ลาว และกัมพูชา ซึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของจีน ไทยต้องเล่นเกมนี้อย่างชาญฉลาดแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมา ฉันหวังว่ามันจะไม่ส่งผลเสียกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐนะ และถ้าหากกองเรือที่ 7 ของสหรัฐไม่เทียบท่าที่สัตหีบ ผู้หญิงไทยจนๆที่ทำงานที่พัทยาและภูเก็ตคงอดตาย ข้อมูลเพิ่มเติมครับ กองเรือที่ 7 เป็นกองเรือที่กำหนดหมายเลขของกองทัพเรือสหรัฐ มีสำนักงานใหญ่ที่กิจการกองเรือสหรัฐโยโกสุกะ ในเมืองโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่น โดยมีบางหน่วยบางฐานในประเทศญี่ปุ่นและกวม เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือแปซิฟิกสหรัฐณปัจจุบัน เป็นกองเรือสหรัฐวางกำลังส่วนหน้าที่ใหญ่ที่สุด มีเรือ 60-70 ลำ อากาศยาน 300 ลำ และกำลังพลกองทัพเรือและเหล่านาวิกโยธิน 40,000 นาย ความคิดเห็นต่อมา เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมในการตอบโต้สหรัฐและพันธมิตร ความคิดเห็นต่อมา ฉันสับสน เพราะว่าจีนสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการในเมียนมา แต่คนไทยไม่ค่อยพอใจกับรัฐบาลเมียนมาชุดนี้ เพราะมันทำให้พวกเขาเจอปัญหากับผู้ลี้ภัย แล้วมีคนมาตอบความคิดเห็น2คน คนแรกแสดงความคิดเห็นว่า สหรัฐอเมริกาก็มีการฝึกคอบบ้าโกกับไทย แถมยังแชร์อาวุธให้กับประเทศไทยด้วย ไม่มีปัญหาสำหรับประเทศไทย เพราะพวกเขาพยายามสร้างสมดุลระหว่างความสัมพันธ์กับมหาอำนาจทั้งสอง แค่มองดูอาวุธของพวกเขา คุณจะเห็นได้ว่ามันมาจากทั้งสองฝ่าย และคนที่สองมาแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อไทยสนับสนุนสหรัฐในสงครามเวียดนาม แล้วตอนนี้สหรัฐไม่เคยมองไทยว่าเป็นพันธมิตร พวกเขาออกจากประเทศนี้และนำมิตรภาพกลับไปด้วย ส่วนลาวเวียดนามกัมพูชา มองว่าไทยเป็นคนเลวที่ส่งทหารมาทำร้ายประเทศ การเป็นกลางของประเทศไทยเป็นสิ่งที่จำเป็นในปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อมา ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ากว่า 25 ประเทศจะต้องเป็นพันธมิตรทางทหาร เพียงเพราะพวกเขากลัวหนึ่งประเทศคือรัสเซีย แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งของรัสเซีย และความเป็นมืออาชีพของทหารรัสเซีย ความคิดเห็นต่อมา นี่เป็นข่าวดี ตอนนี้ประเทศไทยจะทำให้ตะวันตกรู้ว่า อุปกรณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีความสามารถอะไรบ้าง มันน่าจะทันสมัยกว่าอาวุธที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์โซเวียตเล็กน้อย ความคิดเห็นต่อมา ในฐานะที่เป็นชาวอินเดีย ฉันกังวลเกี่ยวกับขยะอาวุธรัสเซียที่รัฐบาลของเราซื้อ ฉันหวังว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ และเจ้าหน้าที่เพนทากอนจะทำข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่ของประเทศเราเกี่ยวกับการซื้อไฮมาร์ส ซึ่งเป็นระบบการป้องกันที่ทันสมัยระดับโลก ความคิดเห็นต่อมา แล้วอย่างนี้อเมริกาจะขาย F-35 ให้ไทยหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมา ไทยซื้อเรือดำน้ำโดยไม่มีเครื่องยนต์ ว้าว แล้วมีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ 4 คน คนแรกเป็นคนไทยแสดงความคิดเห็นว่า เราแค่ต้องการเครื่องยนต์จากเยอรมัน ความคิดเห็นที่ 2 เขาไม่ต้องการที่จะใส่เครื่องยนต์ของเยอรมัน แต่พวกเขาต้องการใส่เทคโนโลยีเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วจากจีน ความคิดเห็นที่ 3 จากชาวจีน แผนเดิมของสัญญาของเรือดำน้ำนี้จะใช้เครื่องยนต์ของเยอรมัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา เยอรมันจึงไม่ได้รับอนุญาตให้จัดหาเครื่องยนต์ขั้นสูงให้กับจีน แน่นอนว่าเครื่องยนต์ของจีนอาจไม่ดีเท่าในเยอรมัน แต่เห็นได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ความผิดของจีน ความคิดเห็นที่ 4 มาตอบความคิดเห็นของชาวจีนว่า ชาวจีนเพิ่งส่งจรวดออกนอกโลก และผลิตสินค้าขายให้กับยุโรป ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาจึงดูถูกเครื่องยนต์ที่ผลิตจากจีน อาจเพราะว่าเขาติดภาพลักษณ์สินค้าจีนคุณภาพต่ำราคาถูก ความคิดเห็นต่อมา ฉันคิดว่าประเทศไทยกำลังหมดความน่าสนใจ ความคิดเห็นต่อมา ได้ข่าวว่าประเทศศรีลังกากำลังจะซื้อเรือดำน้ำจากจีน ทำไมพวกเขาไม่ศึกษาจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา ฉันชอบนะที่ประเทศไทยใช้เครื่องบินเจ็ตของจีนเป็นเป้าหมายในการโจมตี ความคิดเห็นต่อมา ฉันหวังว่าประเทศไทยจะไม่ทำพลาดเหมือนในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ยอมให้ทหารญี่ปุ่นเดินทางผ่านประเทศไทยไปยังมาลายูและสิงคโปร์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบุกรุก ส่วนในปัจจุบันทำให้ประเทศหลายๆประเทศในเอเชียได้รับรู้ถึงความเลวร้ายของกองทัพประเทศจีนที่เป็นอันธพาล ความคิดเห็นต่อมา ขอให้ประเทศไทยโชคดีที่ไว้วางใจพวกเขา คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศศรีลังกาในทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมา ประเทศจีนยึดทิเบต ชาติตะวันตกไม่เห็นทำอะไรเลย และความคิดเห็นสุดท้าย สิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำคือเข้าร่วมทั้งสองฝ่าย ก็จบกันไปแล้วสำหรับความคิดเห็นของชาวนานาชาติ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ หากได้แปลคอมเมนต์ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมปักหมุดคอมเมนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ